สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจ เอฟ ซี แฟนเพจทุกท่านทุกคนนะครับเช้าๆนี่มื้อนี้คิดว่าเมื่อคืนนี่อากาศมันร้อนเช้านี้มันจะบ่เย็นปานใด
รถอีกรถอีก
นะแต่ก็เย็นนะครับผมก็เลยมาทักทายพี่น้องแฟนเพจอยู่ทุ่งนาทุ่งนาพ่อใหญ่เหรียญพ่อใหญ่เหรียญกำลังจะมาเลี้ยงควายนะครับมาเบิ่งว่าควายพ่อใหญ่เหรียญมีจักโต มีจักโตพ่อ ควายแปดตัว นี่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวใดที่ขี่ได้พ่อตัวใดที่ขี่ได้ มาบ่ายผมเบิ่งเนี่ย <laughs> นี่ก็อยู่ทุ่งนาบรรยากาศดีดีครับพี่น้องครับ พุ่น ทุ่งนาแดนนี้ยังมีความหมายเฮ้ยขับซาๆเด้อรถไอ้ รถรถขยะพุ่นขับเร็ว นี่เด้อบรรยากาศอยู่ทุ่งนาบ้านเฮา เอ้ย ข้าวนาปัง คุณยายว่าสวัสดีครับ คุณจตุพรสวัสดีครับคุณช่างวุฒิสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยสวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกคนเลยเด้อครับเด้อนี่คุณรัตนาว่าสวัสดีตอนเช้าค่ะคุณวินโดวินโดโฮมสวัสดีครับ บรรยากาศโอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยอยู่ทงไฮทงนาอยู่ทงไฮว่าซั่นอยู่ทงนานี่แหละ ถือไม้ไปเฮ็ดหยังนั่นพ่อ
จอไฟผิง
จะไปเกาะไฟผิงมาสั่นคุณจตุพรกาแฟยามเช้าแล้วบอกค่ะยังเลยครับผมยังเลยคุณสาวที่ราบสูงบอกว่า รถ รถต่ำเอาเด้อ <laughs> ยังย่านอยู่ครับย่านอยู่ คุณดำเนินอบตทับไทยสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องแฟนเพจจากอบตทับไทยเด้อสวัสดีครับผมคุณประจักษ์ชัยสวัสดีครับแอดยังหนาวบ่ครับยังหนาวอยู่ครับยังหนาวอยู่ยังหนาวอยู่ ฮะนี่ก็อยู่ตรงนาคุณวีรวัฒน์สวัสดีครับ นี่มาเบิ้งพ่อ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  พาผมมาขี่ควายนะ คุณหนุ่มเมืองชนสวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีครับโอ้ยไอ้กล้องผมนี่ก็จะตกเปะตกเปะ วางวางไว้ก่อน วางกล้องไว้ก่อนอย่ามันตก คุณ สุรชาติสวัสดีครับ จากแหลมฉบังนะครับผม พี่น้องจากแหลมฉบังเปิดลงลงลงเออมาลงทงน้ำมาแล้วลงน้าเขามาแล้ว คุณอาบอกว่าสวัสดีครับ หมาไล่กัดกัน สวัสดีพี่น้องแฟนเพจยามเช้าๆอยู่ทงทงน้ามาเบิ้งมาเบิ้งพามาเบิ้งหน้าพามาเบิ้งหน้า โอ้พ่อปลูกเขาอีหยังเนี่ย มะลิร้อยสิบห้านะข้าวเจ้า เจ้าหรือเหนียว หนาวบออยู่หน้าแปลงเย็นแล้วครับผมคุณคุณทันชนกนะครับคุณฟ้าฟ้าบอกว่าบรรยากาศยามเช้าท้องทุ่งนาดีมากเลยแม่นผุนอุ้ยหน่อยยามสอบพี่น้องเอ้ย นี่มึงเห็ดไฮเห็ดเห็ดนาเห็ดนาเห็ดนา อ่าพี่นกนะครับสวัสดีตอนเช้าค่ะแอดบรรยากาศดีมากบรรยากาศดีดีครับ คุณ คุณลันกัน <laughs> อ่านบอกสวัสดีค่ะจากบางละมุงโอ้สวัสดีพี่น้องจากบางละมุงนะครับคุณบัวไลนะครับหนาวแห้งคักเนาะโอ้เย็นเย็นสดชื่นเย็นสดชื่นเย็นสดชื่นใส่เสื้อกันหนาวอยู่ คุณพันนภาว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับนะครับคุณ อ่าบรรยากาศดีนะคะแมนครับดีดีพ่อถอนหญ้าเสย ถอนหญ้าน้ำคันแท้นะ พ่อพ่อมาเว่าพญาให้ฟังเนี่ย พ่อเพิ่นเว่าพญาเป็นเนี่ยเดี๋ยวจะให้เราเว่าพญาให้ฟัง คุณปริญญาบอกว่าเห็นบรรยากาศแล้วสดชื่นขอติดตามหน่อยนะคะสวัสดียามเช้าค่ะสวัสดีครับสวัสดีคุณปริญญารักเดชนะครับผม เนี่ย เพิ่นมาถอนหญ้าน้ำคันแท้นะ
ไม่
เอาเอาเว่าพญาฝากลูกฝากหลานด้วยพ่อ
โอ้ยเว้าบ่เป็นเว้าบ่เป็นดอก
เออ ว่าคันเราว่าเข้าปากก็เว่าบ่ได้พ่อนะ <laughs>
ก็เว้าบ่ได้เว้าบ่ได้
เอาฝากความคิดฮอดไอ้ลูกที่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพในสันเนาะ
โอ้ยฝากความคิดฮอดคิดถึงลูก หลานเลย ฝาก กาดจะตกนะ
กาดจะตกกาดจะตกพ่อว่า
กาดจะตก
คุณวสันต์มาชอบชอบว่าท่าน
เย็บเย็บเย็บไปเรื่อยๆกาดจะตก
เออต้องตั้งการ์ดไว้
ตั้งกาดไว้ปุ๊กนะ
ตกเลย
เออ
ใส่ศอกเลย คุณโดมีบอกว่าสวัสดีครับ
ต้องให้คุณพ่อนี่ออกกำลังลูกเอ้ย
อืม พออยู่ทั้งพี่พ่อก็จะเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้าไว้ให้กินแม่นวะ
เอ อมากมาสีเอากินบ่ทันได้ตักอยู่ในเขาไหม
คุณสว่างจิตบอกว่าบ่เมาเว้าบ่เป็นว่าซั่น
ลงอีกแล้วนี่ บ่เป็นบ่เป็น คันเขายามันหักได้ดัวได้ดวง
เหมือนคันได้ข้าวยาแล้วได้ดวงได้ดวงว่าซั่น
เออ แถวเลดเขาว่าทั้งสี่ตัว
เออ วันวันได้โดนมาได้แล้วพ่อเขานี่
นี่แหละ สองอาทิตย์ครึ่งนี่
ได้สองอาทิตย์ครึ่ง
เอาสามอาทิตย์นี่
นี่เขาสามอาทิตย์แล้ว
กำลังอัดปุ๋ยมา
บ่ได้เฮ็ดเลยค่ะปิดช่วงนี้อยู่แต่ห้องโอ้ดูแลสุขภาพพร้อมเด้อครับผม
แข็งแรงแข็งแรง
อืม คุณสุภชัยสวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวไอ้ห้อยห้อยหมาลงบ่หัน
หมา
ว้ายหมาขึ้นมาลงหน้าเขาละบาดนี้
ไหนไหนคุณ
แต่ไอ้ข่าวโควิดช่วงนี้มันกำลังระบาดฝากบอกแฟนเพจอยู่กรุงเทพกรุงไทยดูพ่อ
โอ้ระมัดระวังเด้อหกสิบจังหวัดก็เต็มหมดแล้ว
เออ
เขาหมดแล้วเดี๋ยวนี้ นี่บ่ได้ออกไปไสแล้วเล่นอยู่แต่ทงแหละลูก เอ้ย
อืม
เล่นน้ำไห้น้ำหน้า หัวสวนไป พ่อสบายอกสบายใจ แต่นี่ก็ ปิดแน่บ่แน่ไป
ปิดแน่เออปิดปิดปิดจมูก
โควิด อืม เอากาด
ปิดปากปิดดัง
กาดอย่าไปตก
กาดอย่าไปโอ้ดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดเลยครับ
อืม
เฮ็ดเป็นตัวอย่างเฮ็ดเป็นตัวอย่าง
อากาศก็แห้งจะยิ่งหนาวเนี่ยแห้งจะโควิดเริ่มเขา
ได้ยินว่ามันจะหนาวมาอีกอยู่แม่นบ่ครับ
โอ้ย สามจุดหกนะ
โอ้ย
มือมืออื่นนี่ละที่ได้ผลกันนี่ ได้ความ
คุณเบิร์ตบอกว่าสวัสดีครับยามเช้ามีเบอร์เจ้าหน้าที่ป่าไม้โนนดินแดงกลุ่มผลักดันช้างป่าไหมโอ้บ่มีเลยครับผม
เขาไปไล่อยู่ได้นี่อยู่ป่ามันอยู่บ้านทรัพย์นี่
คุณสุธีบอกว่าสวัสดีนะสวัสดีครับ คุณนครแชร์ไลฟ์สด นี้ยี่ห้ากลุ่มขอบคุณครับ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
เออไลฟ์สดให้เบิ่งวิถีชีวิตของคนบ้านเฮานี่แหละครับเช้าๆมากับมาเบิ่งน้ำนะ นะคุณนกพิราบสวัสดีครับระยองครับโอ้ดูแลสู่พี่น้องทางระยองกับเบิ่งพ่ออยู่เด้อนี่พ่อ อ่าพี่น้องอยู่ทางจังหวัดจังหวัดระยองกับเบิ่งพ่ออยู่เด้อนี่
เขาคือหูจะเหรียญนี่ เหรียญทองคิดแปลงปลานี่ในดวงดังอยู่บ่ลูก
เอ่อเหรียญทอง เหรียญทองสิทธิ์แปลงปานีตประท่าน
หกสิบแปดปีนี่
อายุหกสิบแปดปีแล้วให้หวยเสย
อย่าลืมเด้อ
ตัวไหน
เจ็ดหนึ่งหกเด้อนี่นางตะเคียนนี่นี่เจ้าแม่ตะเคียนเด้อ
เจ็ดหนึ่งหก เออ
กับ เจ็ดห้าสามตาที่ได้ตาไปเสีย
พาไปเบิ่งควายพาไปเบิ่งควายจุงกะครับสวัสดีบรรยากาศดีสวัสดีครับคุณอาร์ตนะครับ
จ้า คุณพระ เออ
มามาเดี๋ยวพาไปเบิ่งควาย
โอ้ยเขาเคยเห็นอยู่ดอกแถวต้นแถวระยอง
เออทางอื่นเขาอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้ควายควายค้วายควายพญายเหรียญจวดก็มูแล้วครับผม
โอ
คุณสว่างจิตสวยสวยแล้วลูกน้องออกมาปล่อยควายยังเนาะบ่ยังยังยังคุณนครว่าอยู่ระยองคือ คือ คือกันครับใกล้ ไอ อาร์ พี ซี คุณลิขิตฟ้าสวัสดีจ้าคนกรุงเทพกินฮอดบ้านเด้เนี่ยพามาเบิ่งควายครับพามาเบิ่งควาย ควายพ่อใหญ่เหรียญ นะครับคุณชิรกรสวัสดีแอดสุดหล่อโอ้ยขอบคุณครับสดชื่นเด้ยามได้เห็น อากาศ ข่าวว่าสิหนาวอีกเตรียมตัวไว้เตรียมแล้วครับเตรียมแล้วตัวได้ขี้ขี้ได้พอขี้ให้เบิ้งเนี่ย คุณมนัสสวัสดีครับ คุณคุณลำพูนสวัสดีครับหนาวอยู่ครับหนาวอยู่
แอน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 
แอนแอนอ้าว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  บัดนี้คุณพ่อชี้ชี้ควายให้เบิ่งเลยเด้บาดนี้ เออ
มันสูงเร็วแต่ว่า
มันสูงเร็วเด้มันก็ซ้ำเก่าเด้พ่อ เออเออ
บ่ไหวเว้ย
บ่ไหวพ่อขึ้นบ่ไหวพ่อขึ้นบ่ไหว
บัดประแคทมันก็ยืนปั๊บ
เอาแขนมันโตหน่อยเนาะ คุณอเนกครับสวัสดีครับ นะเบิ่งเบิ่งคุณพ่อเพิ่นจะขี่ควายให้ลูกให้หลานเบิ่งขึ้นได้แล้ว โอ้ สุดยอด นะ
มรดก
มรดกเลยชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไรคุณพ่อ มันซื้อหยังตัวนี้
มนแคน
ซื้อมนแคน ซื้อคือหลานเลยบัตรตัวนี้ เออ
คือคู่มือเนี่ย
จีคุมมือเลยคุณภูริดีครับแอดอยู่ตรงไหนล่ะนั่นอยู่หลังวัดโนนดินแดงเหนือครับผมทงนะคุณอริยาสวัสดีเจ้าแอดวันนี้ไม่ค่อยหนาวจ้าแม่นอากาศไม่ค่อยเย็นมาไหนกี่องศาเช้านี้ประมาณสิบสี่ สิบห้าองศาครับ
หา
สิบห้าองศาแล้ว
มาก
อ๋อ ได้ขี่ควายคุณพ่อขี่ควายเบิ้งแล้วคุณแอ็กบอกว่าสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
งามงามงาม
งามตัวจักแสนละตัวนี้
เจ็ดหมื่น
ประมาณเจ็ดหมื่น สามหมื่นพ่อก็สิขาย
มาจัดว่ะ
<laughs> นั่นว้าขี่ได้ขี่ได้ขี่ได้เฉพาะเจ้าของนะครับ <laughs> ขี่ได้ทุกคนบอกผมขี่ได้บ่นี่
ได้ทุกคน
อย่าวะ <laughs> มันบ่ลึงกิน คุณสว่างจิตคิดฮอดอีพอเด้ว่าซั่น อีพอมาขี่ควายให้เบิ่งแล้ว พ่อตก <laughs> พี่พันพี่พันมาพ่อตกเด้อ <laughs> เอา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 เป็นเป็นวิธีของคนบ้านเฮาอ่ายามเช้าๆนะครับอยู่น้ำควายน้ำนา นี่ลูกควายหลายโตเลย เบิ่งเบิ่ง ลูก
เฮ้ย มีบ่
แอดลองขี่ควายโอ้ยมาสิกาขี่
หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหกมีบ่
เอาเบิ่งไปที่นี่ขี่ควายแล้วก็จะมาซื้อลอตเตอรี่ได้บัดนี้ครับ คุณอริยาอย่าเด้ออย่าเด้อ เดี๋ยวมันดีด <laughs> คุณแอกบอกว่าบ้าน บ้านฉางระยองอากาศหนาวแล้วจ้าอู้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ต่อไปเราก็มาดูลอตเตอรี่
โอ้เหลือตัวนี้ เจ็ดหนึ่งหก
นี่เด้ <laughs> ของดีเบิ้งของดีเบิ้งของดีครับ
ของ โศก โอ้ยบ่บ่ได้กัน
บ่ได้กัน
ได้กันเลย มีแต่เจ็ดหนึ่งแปด
อ่ะก็เป็นการทักทายสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพจยามเช้าๆนะผมเดี๋ยวผมกับปิดการไลฟ์สดแล้วเนาะขอให้ทุกคนลุยงานสู้งานต่อผู้ใดอยู่บ้านก็ดูแลสุขภาพผู้ใดเหตุการณ์เหตุงานก็ดูแลสุขภาพอ่าเพจแอดมินบ้านเฮาหักแพง เอฟ ซี แฟนเพจทุกคนทุกท่านเด้อขอให้ถือเลขเด้อมื้อนี้เด้อมื้อนี้บ่มื้อนี้เอ้ยมื้ออื่น เลขออกมื้ออื่นก็ขอคืนนี้ขอให้ฝันได้เลขเด้อถือเลขถือหวยกันสุขุสุคน อ่าคุณ
โอ้ยจะได้เทน้ำใส่เขา
วรุณชายังนี่ถามคุณแอดแน่จ้ะแน่ค่ะ จะไปสระแก้วตรงด้านเขา ตะกูตรวจตรวจครับตรวจครับตรวจครับผมชอบชอบบรรยากาศแบบนี้มากคุณแอดขอบคุณครับคุณอภิญญาสาธุสาธุอ่ะผมจะปิดไลฟ์สดเด้อเด้อพี่น้องเด้อดูแลสุขภาพพร้อมเด้อ เดี๋ยวจะไปเฮ็ดภารกิจยามเช้าๆต่อ บรรยากาศดี สวัสดีครับ ทุ่งนาบ้านฉัน <laughs>